รถเท่าไหร่ค่าเรือ
ค่าเรือมอไซค์50 บาท รถยนต์ รถเก๋ง200 บาท รถตู้300 บาท เยอะ
นี่ ขึ้นมาเมื่อกี้เสียวมาก เธอมาเขย่าไอ้ประคองให้หน่อยประคองหลัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาหาอะไรกันเธอ
สวัสดีครับพบกับเราสองล้อแบกกล้องเที่ยวนะครับวันนี้เราก็จะพาไปขึ้นแพขนานยนต์นะครับที่ กาญจนบุรีนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปท่าเรือขนานยนต์
ก็คือเราจะขึ้นจากฝั่งศรีสวัสดิ์นะครับไปที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ
ไป ห้วยแม่ขมิ้น
เรามาเริ่มกันตั้งแต่ปากทางเข้าเลยเนาะทางเข้านี่ครับระยะทาง
หินเด้อ
ไปถึงแพนะ5 กิโลนะครับ
เป็นยาง ไอ้นี่
1 กิโลแรกนี่ก็คือทางคอนกรีตนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นทางดินแดงเลยนะครับหินกรวดเลยล่ะ ก็ รถเก๋งก็ ลำบากนิดนึง พอมาถึงท่าเรือตรงนี้นะครับเราก็มันจะมีเบอร์ติดต่อนะเบอร์ติดต่อที่ เจ้าของเรือเขานะครับ หรือว่ามีคนรออยู่แล้วเราก็รอเขา แต่ถ้าเราไปวันธรรมดาอาจจะต้องโทรเรียกนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มี คนขึ้นฝั่งนี้เขาก็จะไม่ข้ามมานะครับ ก็ต้องรอนานนิดนึงนะ เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงได้นะ ถ้าวันธรรมดานะครับ ก็
แก้วสีโสนะ
หลังจากเราขึ้นเรือนะครับใช้เวลาประมาณ40 นาทีนะก็จะข้ามมาถึงฝั่ง น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ
โอ้โห นี่ได้รอดสวีปมาอยู่นี่ นู่นไงถึงนู่น ไปทางไหนอะ ไปทางที่ สะพาน เหรอ ไปไหนอะ รอเรือเหรอ นู่นไง เราขี่ไปดูกัน ติดเหรอ ไม่ติดเกาะอยู่ตรงไหน เธอ เธอมาเขย่าไอ้ประคองให้หน่อยประคองหลัง อะไรนะครับ จอดไหนเนาะ จอดนี่ดีกว่า <laughs> โลโลสวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะ ข้ามเรือ
ข้ามเรือไป
ไปฝั่งน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น
น้ำตก เออครั้งแรกเลย
ค่ารถเท่าไหร่ค่าเรือ
ค่าเรือมอไซค์50 บาท รถยนต์ รถเก๋ง200 บาท รถตู้300 บาท เยอะ
นี่ ขึ้นมาเมื่อกี้เสียวมาก
ไปหมดนี่แหละ
ปกติก็ได้กี่คันครับ ได้เต็มลำเลย เอา9 คัน อ๋อครับ50 บาท ข้ามไกลอยู่นะ ถึงแล้ว ทางก็ชันอยู่นะครับ ยืนดีกว่า บังคับง่ายกว่า เอาบ่ เอาไหม ฮะ ไม่เอาเหรอ น้ำ เอ้า เมื่อกี้ไงล้างขา เอ้าเนี่ยไม่มีแล้วนะ ถึงน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเลยนะ ไม่มีอีกแล้วนะ
กะเพรา
มีหมูไก่
กะเพรา
กะเพราหมู
หมูชิ้นสองจาน
ข้าวหลามไหมครับ อุ้ย พิทบูเหรอ
อยู่ไหน
นี่เนี่ยนั่งแถวนี้ก็ได้ สวัสดี พูดใหม่
สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไรนะ
หวยออกอะไรนะ เอาใหม่เอาชัดๆดิ
ไม่
เอาชัดๆดิ เร็วๆ ถ้าถูกหวยนี่เร็วๆ จะซื้อขนมมาฝาก
กินขนมไหม
กินขนมหรือเปล่า
กินขนมไหม
ฮะ 642ใช่ไหม 642ใช่ไหม ใช่ ไป
<laughs> ถ้าถูกเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากนะ
กินขนมปะ 642 642ใช่ไหม
ใช่62
หวยออก642ใช่ไหม ใช่จริงๆใช่ไหมเนี่ย เออ
<laughs> นี่นะอยู่ตรงอูต่อเรือพอดีนะ แรกอยู่บนร้าน เขาเรียกสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเลยนะ อ๋อ ไปกันต่อกินข้าวอิ่มแล้วไปกันต่อ เนาะ ไฟไหม้ไฟไหม้ออก แล้วบ้านเขาอยู่แถวนี้เขาไม่เสียวหรอก เพราะเขากันไฟไว้หมดแหละ ตอนนี้เราผ่านมรสุมอะไรเนี่ยโอ้โอ้ยร้อน เหรอ ไฟไหม้นะ ไล่ย่าแย้ ร้อนมากเลยอ่ะ
จะได้ ภาคเหนือแล้วเหรอ
ไหนไปต่อ
ภาคเหนือแล้วไปกันโต ไอ้แกแอมที่เดิม อันนี้ก็มาบ่อยนะครับเดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆหน้าร้อนมันเป็นยังไงก็จะแห้งๆหน่อย แต่วิวก็ยัง สวยอยู่ ไปกันต่อครับเดินทางกลับบ้าน ไปเรื่อยๆไหนก็พัก
นี่ครับ ก็เป็นเพื่อนทำครับ ไปแล้ว